ประวัติความเป็นมา ดอนเมืองเป็นชื่อของที่ราบสูงอยู่ด้านเหนือของจังหวัดพระนครติดต่อกับทุ่งรังสิตจังหวัดปทุมธานี ส่วนทางทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เดิมเป็นพื้นที่ป่าสแกและทุ่งนาเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ บริเวณสนามบินเดิมเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเรียกว่าดอนอีเหยี่ยว เนื่องจากมีนกเหยี่ยวและอีแร้งอาศัยบินหากินอยู่ละแวกนั้นเป็นจำนวนมาก ยังมีชาวบ้านพักอาศัยอยู่ด้านหัวสนามบินและแถบบริเวณริมคลองเปรมประชากรประมาณ 50 หลังคาเรือน ด้านการคมนาคมมีแต่ทางรถไฟที่จะเข้าเมืองหลวงหรือออกต่างจังหวัดเพียงทางเดียวเท่านั้น ในราวปีพุทธศักราช 2469 ทางราชการได้พิจารณาจัดตั้งกองการบินสังกัดกองทัพบกขึ้น ที่บริเวณแห่งนี้ และในปีนั้น ทางราชการกองทัพอากาศได้ขอพระราชทานเปลี่ยนชื่อสถานที่จากดอนอีเหยี่ยว เป็นดอนเมือง โดยอยู่ในเขตปกครองของตำบลบางเขน อำเภอบางเขน จังหวัดพระนครและใช้ชื่อนี้มาตราบจนถึงปัจจุบัน วิถีชีวิตชาวดอนเมืองในอดีต ชาวดอนเมืองในอดีตส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ซึ่งมีวัดเป็นศูนย์กลางรวมผู้คน การใช้ชีวิตของชาวดอนเมืองแบบเรียบง่ายในสมัยก่อนประกอบอาชีพทำนาปลูกผักจับปลาสานเครื่องใช้ในครัวเรือนเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวชาวบ้านจะช่วยกันลงแขก และมีการสีข้าวเกือบทั่วพื้นที่จนได้กล่าวขานในพื้นที่ดอนเมืองว่า ทุ่งสีกัน ดอนเมืองเป็นหนึ่งใน 50 เขตของกรุงเทพมหานคร สภาพทั่วไปเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยหนาแน่น มีพื้นที่มากเป็นอันดับที่ 11 ของกรุงเทพมหานคร แบ่งหน่วยการปกครองย่อยออกเป็น 3 แขวง ได้แก่ แขวงดอนเมือง แขวงสีกัน แขวงสนามบิน ดอนเมืองถือเป็นย่านสำคัญที่รวบรวมระบบคมนาคมขนส่งหลายรูปแบบไว้ด้วยกัน และยังเป็นจุดที่เชื่อมโยงการเดินทางไปยังภูมิภาคต่างๆของประเทศที่แต่เดิมเป็นเรื่องยุ่งยากลำบากให้กลายเป็นเรื่องง่าย และสะดวกรวดเร็วมากขึ้น ดังนั้นประเด็นของการเดินทางจึงไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลเลยกลับจะเป็นจุดแข็งที่ดีที่สุดในย่านนี้เสียด้วยซ้ำ เขตดอนเมืองมีการบูรณาการคมนาคมขนส่งเชื่อมต่อการเดินทางระบบรางกับท่าอากาศยานดอนเมือง ทางอากาศและขนส่งทางรางในการปรับปรุงการเชื่อมต่อการเดินทางแบบไร้รอยต่อท่าอากาศยานดอนเมือง และสถานีรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงสถานีรถไฟดอนเมืองกับขนส่งสาธารณะการเดินทางที่ถือว่าสะดวกมาก ด้วยถนนวิภาวดีรังสิตเป็นถนนขนาดใหญ่เชื่อมต่อเข้าเมืองไปทางถนนพหลโยธิน หรือจะเดินทางมุ่งหน้าไปทางเหนือของประเทศไทย รังสิตนครนายกอยุธยาก็สะดวกมาก นอกจากนี้โดยโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน ดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภา มีระยะทางรวม 220 กิโลเมตร เขตดอนเมือง จึงเป็นประตูเศรษฐกิจสู่เอเชีย มีใครชอบเที่ยวแถวดอนเมืองบ้าง วันนี้เราอยากแนะนำที่เที่ยวแถวดอนเมืองที่ต้องไปเที่ยวให้เรารู้สึกว่า เรามาดอนเมืองแล้วจริงๆ จะท่องเที่ยวสายบุญ เราก็มีวัดถึง7แห่งด้วยกัน แห่งแรก วัดดอนเมืองเป็นวัดพระอารามหลวงของดอนเมือง ซึ่งในโบสถ์มีพระพุทธสิหิงค์และมีภาพจิตรกรรมงดงามอย่างยิ่ง มาเติมบุญกันต่อที่ วัดเวฬุวนารามหรือวัดไผ่เขียว เป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง กราบนมัสการพระพุทธศาสดาโลกนาถหรือหลวงพ่อใหญ่ ให้ทุกท่านได้ขอพร ถ้าท่านต้องการไปนมัสการสังเวชนียสถาน ให้ได้ครบต้องแวะมาเที่ยววัดพรหมรังสี ท่านสามารถกราบสักการะเพื่อศึกษาพุทธประวัติและกราบนมัสการ สมเด็จพระพุทธจารย์โตองค์ใหญ่ได้ที่นี่ มาแสวงบุญกันต่อที่วัดสายอำพันเอ็มสาร สถานที่แห่งนี้ มีหลวงปู่ทวดและหลวงพ่อสมปรารถนาอันศักดิ์สิทธิ์ ให้ทุกท่านได้ขอพรและสมหวังทุกประการกัน มาเติมบุญกันต่อที่วัดเทพนิมิตร มีพระพุทธชินราชจำลอง และมีบ่อน้ำท้ายวัดบรรยากาศร่มรื่นสะอาดเรียบร้อย เลี้ยวมายังวัดศรีกันมีพระสมเด็จทรงครุฑโดยมีพุทธคุณ ด้านป้องกันภัย อันตรายอันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งที่สำคัญมีองค์ท้าวเวสสุวรรณให้ทุกท่านได้บูชาให้รวยเป็นเศรษฐีกัน ปิดท้ายมาสักการะกันที่ วัดคลองบ้านใหม่เป็นสถานที่ยอดนิยมในการปฏิบัติธรรม ยังมีโบสถ์ใหม่ของวัด อัศจรรย์ศิลปะปูนปั้นเทวดาต่างๆ ที่ประดับรอบนอกผนังโบสถ์มีความงดงามสุดสร้างสรรค์อย่างยิ่ง ยังมีสถานที่สำคัญอีกแห่งคือศาลเจ้าพ่อสมบุญ ที่ตั้งอยู่ติดตลาดฝั่งของดอนเมืองว่ากันว่าศาลเจ้าริมคลองในพื้นที่ดอนเมืองหลักสี่บางเขน และสายไหมหลายแห่งตั้งชื่อเดียวกันว่าศาลเจ้าพ่อสมบุญ พบตามตลาดชุมชนย่านการค้า มีเทพเจ้าที่ต่างองค์กันคอยคุ้มครองเป็นสถานที่สถิตเทพเจ้า ตามแรงศรัทธาของชาวจีนและความเชื่อถือพื้นบ้านตามคตินิยม เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจและผู้คนกราบไหว้ขอพรคุ้มครองตน และให้บรรดาในสิ่งที่ต้องการ นอกจากนี้ยังมีสวนสาธารณะที่เป็นเสมือนปอดให้กับคนดอนเมืองคือ สวนโรมานีทุ่งสีกัน มีลักษณะเป็นสวนสาธารณะกึ่งอเนกประสงค์ การออกแบบได้เน้นให้สวนประกอบไปด้วยลานกีฬาและบริเวณที่ออกกำลังกายกลางแจ้ง มีหอนาฬิกาที่โดดเด่น ระเบียงน้ำพุที่เพิ่มบรรยากาศความชุ่มฉ่ำและคลายร้อนได้ดี กลุ่มอาคารเน้นการออกแบบที่คงเอกลักษณ์ของศาลาไทย สร้างความแตกต่างไปจากสวนสาธารณะแห่งอื่น สมกับเป็นสวนแห่งความรื่นรมใจประจำทุ่งศรีกันเลยทีเดียว เอาใจสายท่องเที่ยวแบบสาระบันเทิงกันหน่อย เราแนะนำพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจในดอนเมืองสองแห่งด้วยกัน มาศึกษาประวัติความเป็นมาและชมสิ่งของเครื่องใช้โบราณได้ที่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเขตดอนเมือง ตั้งอยู่ภายในมหาเจดีย์โรพุทโธจำลองวัดพรหมรังสี เป็นสถานที่รวบรวม และจัดแสดงเรื่องราวความเป็นมาของเขตดอนเมือง ความศรัทธาที่แน่นแฟ้นต่อพระพุทธศาสนาประเพณีวัฒนธรรมต่างๆในเขตดอนเมือง และถ้าใครอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับกองทัพฟ้าของไทยต้องมาที่นี่ พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติ มีการรวบรวมและเก็บรักษาอากาศยานอาวุธยุทโธปกรณ์เครื่องมือสื่อสารเอกสาร และพัสดุสำคัญอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับกิจการบินเพื่อบันทึกประวัติศาสตร์ของกิจการบินไว้ให้ศึกษาค้นคว้า จัดแสดงแก่ประชาชนโดยทั่วไป รับรองว่าสนุก และคุ้มกว่าที่คิดแน่นอน สำหรับนักชิมสายกินสายแหลก ต้องปักหมุดที่เขตดอนเมืองเท่านั้น เริ่มต้นด้วยตลาดเช้าวัฒนานันท์หรือตลาดสดฝั่งโขง มีของกินอร่อยละลานตาเต็มไปหมด เที่ยงเที่ยงบ่ายๆมากันที่ห้างแฮปปี้อเวนิวมีร้านค้าดังๆให้ช้อปปิ้งกันสนุกสนาน ลมเย็นๆตอนเย็น ชวนกันมาซื้อของอร่อยๆกันที่ตลาดบุญอนันต์ หรือตลาดโกสุมรวมใจ ขวัญใจคนดอนเมือง ได้ต่อปากต่อคำกันอร่อยจนอิ่ม เวลาค่ำมาดื่มมาดริ้งมาละลายซับหาเสื้อผ้าสวยๆกันที่ตลาดโอโซนวัน ตลาดนัดวัยรุ่นสุดปังในดอนเมือง รับรองท่านจะเพลินจนลืมเวลาไปเลย ดอนเมืองประตูสู่กรุงเทพ ด้วยที่ตั้งอันเป็นจุดยุทธศาสตร์ เชื่อมโยงประเทศเศรษฐกิจสำคัญของภูมิภาค ด้วยโครงสร้างระบบคมนาคมที่สมบูรณ์แบบทำให้สามารถเชื่อมต่อทุกการเดินทางอย่างไร้รอยต่อ และการได้รับเกียรติทำหน้าที่ต้อนรับผู้คนจากทั่วทุกมุมโลก จึงขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่ง ในการรังสรรค์พัฒนาย่านดอนเมืองสร้างสรรค์ เพื่อให้ดอนเมือง เป็นดังประตูนำพากรุงเทพมหานคร และประเทศไทย สู่การเติบโตทางเศรษฐกิจที่รุ่งเรือง แห่งยุคสมัยต่อไป